เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราขอเชิญขาแดนซ์ของเราออกมาเลยดีกว่านะคะ มาขอเชิญขาแดนซ์ประจำรายการเราวันนี้มาประจำฟลอร์เลยค่ะเชิญพี่เจกับพี่ตินาค่ะ อะไร
ใช่ครับคุณพี่
อะไรอะ อะไรเนี่ยพี่มีอะไรกันพี่ต้องปิดหน้าปิดตากันนะพี่คะ
พี่เจ พี่ต้องให้แงะหรือเปล่า
สวัสดีนะคะ
เชิญนั่งเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับพี่เจ
ไม่
สวัสดี
พี่ติ๊กคร
ขำนะสิฉัน
จ้าสวัสดีค่ะ
ับ
ขำพวกเธอ
สวัสดีค่ะ
พี่มาขาวอ้อมทำไมพี่มาขาวทำไม
เอาไม่ได้ขำพวกเธอ
ทำไมอะครับ
ตอนแรกเขาเปิดเพลงเอื้อฮะเอกเอื้อฮะเพลงอะไรวะ
ใช่ครับ คนเหล็ก
คนเหล็ก
ดีมันไม่เอาลูกแก้วให้
คนเหล็ก
โอ้ยลูกแก้วมันเล่นทุกทีเลยพี่เล่นจนหนูจะเป็นลูกกอกอยู่แล้วหนูเบื่อเบื่อมัน
เอาเล่นบ่อยแล้ว อ่า อ่าอ่าโอ้ย
นี่
แต่เมื่อกี้ว่าเพลงพี่ตีขึ้นเอกทำท่าได้เลยทีเดียว
นี่พี่ติ๊นินจาเลย
โอ้ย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 
นี่ครับ นี่ฮะ
โอ้โ
โอ้ยโอ้ย
นี่แหละค่ะตำนานของการ
ห
ได้เพลง
เช็ค พี่เจเคยได้ยินใช่ไหมพี่ตีนาเคยได้ยินไหมคะเอาไว้
อะไรฮะ
มันเป็นเพลงที่เอาไว้เช็ค
เออ
มันเป็นเพลงที่เอาไว้เช็ค
ไม่ใช่ I will survive นะครับ
อ่า
แล้วถ้า I will survive จะเป็นยังไง
ก็นิ่งๆครับ
นี่ไงมือกำเก่ง
มือ นี่นี่แล้วแล้วปากนี่กัดนี่นะ
นิ้วโป้งที่เท้ากระดิก
นี่กัดมาตั้งแต่อยู่ประถมสองเลย
อย่าอ้อม
เพิ่งมาป
สัมภาษณ์เดอะบีทคอนเสิร์ตดีกว่า
ไม่ถ้าเป็นหัวเราะเขาเวลาคุยโทรศัพท์หยิบนิ้วก้อย
เจ้านายเหรอลูก
ว่าไงลูกอ๋อ
เป็นอะไรจ๊ะอย่างเงี้ย
พ่อพ่อกลับบ้านดึกนะ
พาไปไหนอะครับไม่รู้ทีเดียวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคุยกับต้องเรียกว่า
อ่าอ่าคุย
King
King of Dance กับ Queen of Dance
แล้วก็ Queen of Dance ของประเทศไทยเนี่ย
ฉันเป็นคิงเหรอเนี่ยฉันเป็นควีนหรือ
ถูก
เป็น
เนี่ย
ฉันว่าเธอเป็น Queen นะยะ
อันนี้คิงแล้วกันนะ
อันนั้นจะเป็น King มากกว่าระยะรอน
เอาเป็นว่าเราเป็นแบบว่าเออคนชอบเต้นรำเพลงชอบเต้นรำ
ถูกครับ
ซึ่งก็อยู่ในยุคที่แบบค่อนข้างมาไล่ๆใกล้ๆกันเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเอ้ย ไม่ได้ยินเพลงของสองคนนี้แล้วเนี่ยมันอินเวลาไปเที่ยวอ่ะยังได้ยินอยู่เลย
ตามตามที่เขาเปิดคืนกลางคืนใช่ไหม
เยอะมากทุกหลายๆที่
ใช่ค่ะเราคงไม่เที่ยวกลางวันกันนะนะ
ไม่เมื่อก่อนจะเห็นไปซัฟฟารีเวิลด์อยู่เลย
คือเพลงมันจะมีเวอร์ชั่นสารพัดนะแต่ว่าจะเป็นเพลงผีตี้เพลงผีเจแล้วก็มีคนอื่นๆซึ่งแต่ว่าสองคนนี้ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ต้องเต้น
ใช่จริงๆแล้วพี่เจกับพี่ตินานี่เคย
ต้องเต้นเมื่อนั้น
ขึ้นเวทีด้วยกันแล้วนะ
อ๋อเคย
ซึ่งรู้สึกตอนนั้นจะเป็นเพลงของ
คอนเสิร์ตสิบปี
ของแล้วมีพี่ตินาร้องเพลงพี่เจป่ะ
เอ่อเจเคยเป็น guest อัลบั้มชุดที่สองใช่ไหมเออ
อ๋อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งออกมาเพลงสองเพลงงงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อื
งงง
ม I feel good ใช่ป่ะ
งง I feel มามาทำไมไม่รู้ไปทำไมมัน
จ้า
อ้าว
แต่เรามีภาพนะพี่
อ้าว
อยากดูไหมครับ
อย่าเลยพี่ครับแค่นี้ผมก็ชอบครับ
แต่แต่เรามีให้ดูค่ะ
แต่เรามีนะครับเราดู
ผมขอร้องแล้วกรุณา
แต่เรามีให้ดูค่ะ
ดูนิดนึงเราไม่ควร
อย่าเหยียบย่ำ
เทียงหน่อยครับขอ
อ้างเอ่ย
กรุณาอย่าเหยียบย่ำนักร้องที่ต้องอนุรักษ์ไว้แล้วนะฮะ
ให้แขกเราดูหน่อยครับ
นี่
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ ไอเรามันคงไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ ก็ใครมันจะไปรู้
โอ้น้องเจ้านายโตเร็วนะครับ
ไม่ใช่
พี่เจ
นั่นฉันเองเดี๋ยวพี่ตินา
อ๋อไม่ใช่ อ๋อนึกว่าน้องเจ้านายตกใจหมดเลยทีเดียว
อ่า
อีกทีนึงก็หกสองสิบสอง
ครับครับครับอ่าเลยยังไม่พูด
อ๋อที่ทำงานด้วยกัน
มีด้วยนะหกสองสอง
เลย
อย่าไปนับใครนี่ก็ปล่อยปล่อยไปเถอะ
พี่ไปพี่ไปด้วยไง
อ๋อใช่อยู่ด้วยใช่ใช่
ใช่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 
มีอยู่มีอยู่
แล้วตอนนั้นเป็นไงคะการทำงานคอนเสิร์ตด้วยกัน
ตอนไหนหกสอง
ตอนที่แบบอย่างสิบปีอันนี้หรือว่าหกสองสิบสองเวลาเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันตอนนั้นมันได้ dance กับเต็มรูปแบบไหมคะ
ก็มันต่างคนแบบ feel ของแต่ละคนน่ะแหละแต่วันนั้นสนุกนะ
อืม สนุกครับก็คือจริงๆเราเป็นนักเรียนนักศึกษาในที่แกรมมี่เป็นนักร้องอยู่คลาสเดียวกันแรกที่เข้ามาตึกเออเป็นเหมือนแบบแฟนเพลงเขาก็ใกล้ๆกันแนวเพลงหรือการอัลบั้มออกมามันจะไล่กันมาตลอด
อืม เรียนคลาสเดียวกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะแบบมารวมกันสักครั้งจนมาถึงวันนี้สายไปยังเนี่ย
ไม่มีคำว่าสายหรอกจ้ะ
ถูก ถูก
อ่ะอ่ะเอกเก็บกิริยาหน่อย
นี่แค่พูดยังจะเต้นเลยนะครับ อยู่ข้างๆ Queen of Dance
ไม่ตาย ออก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 
พี่คะ เพียงแค่อยู่ใกล้พี่ตินายังไม่ต้องเปิดเพลงมา test เลยค่ะ
ออกออก ออก
มันก็ dance แล้ว
ของมันออกแล้วค่ะ
ผมไม่ได้เจอเอกเอื้อมานาน
มันเปลี่ยนไปไหมคะพี่คะ
เดี๋ยวพาไปเจอไก่
มันเปลี่ยนไปไหมคะ
ยู เอส ที เลยนะครับพี่
อุ้ยตาว อ้าวอย่าไปพูดถึงท่าน
พี่คะกลับมาที่เรื่องของเราดีกว่า
อ่ะ The Beat Concert
ซึ่งนะคะเมื่อกี้ขนาดว่าเป็น part ที่แบบว่ามาร่วมกันนิดๆหน่อยๆเรายังรู้สึกว่าสนุกแต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
part ที่แบบตั้งใจมาอยู่ด้วยกันเลยจริงๆเนี่ย
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่ dance ยับเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
น่าน่าจะน่าจะเพราะที่ประชุมกันนะตอน
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
คอนเสิร์ตเนี่ยก็คือแบบว่าครั้งนี้คอนเสิร์ตมันไม่ใช่เป็นคอนเสิร์ตของเจเป็นของติ๊นาอะไรเงี้ยมันเป็นคอนเสิร์ต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Beat ที่จะแบบมา
อืม
ลุยกันอย่างเดียวไม่ต้องมาพูดแบบจบเพลงแล้วผมนู่นนี่ไม่เอา
คือไม่ได้อยู่ในมูดที่จะนั่งพูดกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใส่อย่างเดียวแล้วบรรยากาศนะฮะบรรยากาศก็คือเราสร้างบรรยากาศเป็นแบบว่าอย่างที่เห็นในภาพเมื่อกี้อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็คือจำลองเป็นแบบว่าเข้าไปถึงเหมือนเราไปสมัยยุคเราไปเที่ยวพาเลส
อ่
อ๋อ
ทันไหมทันไหม
า
น้องๆที่ไม่รู้จักคำว่าพาเลสนะคะพาเลสแปลว่าสถานที่นะคะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะคะที่
ทันไหม
ที่หนึ่ง
มืดๆเปิดเฉพาะช่วงดึกนะคะ
แล้วก็ผู้คนไปกันเยอะมาก
ไปเยอะมากมีบันไดวนด้วย
ใช
แดนซ์กันมัน
เออ
่ใช่
มันก็เหมือนรุดซิกซิกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่าง
อ่ามันก็
อื
เงี้ย
คือที่รวมของวัยรุ่น
ม
คราว
ไป
ว่าแต่ว่า
นี้เรา
ไปเที่ยวเล่นกัน
มันมัน มันอีก feel นึงแต่ว่ามันมันมากๆนะเต้นบนลำโพง
เอาไปเลยแต่เพลงหมายถึงเพลงที่เราจะเพลงที่เราจะไปเล่นอย่างเงี้ยคือเป็นเพลงที่เราว่าคัดมาว่าเราจะต้องขึ้นแล้วร้องได้ขึ้นแล้วรู้จักไม่เอาประเภทแบบขึ้นมาแล้วเอ๊ะเพลงนี้
ใช่ใช่ ง
โอ
ของตินา
งงเอ๊ะเพลงอะไรอะไร
้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่างเงี้ย
ซึ่งมันมีปัญหาตรงนี้นึงว่าคำว่า The Beat เนี่ยแล้วแปลว่าสมมติถ้าอ้อมอยากร้องเพลงคาใจโย่ซับซับซับของพี่เจหรือว่าพี่ติ๊
ว่าว่าคือ
แต่หัวใจของมาเนี่ยไม่ต้องแล้วอ้อมได้ยินเป็นเวอร์ชัน dance แล้วมันจะมีเพลงช้าๆให้ซึ้งแล้วขัดจังหวะเต้นไหมคะ
อ่า มีแต่ว่าเป็นเพลงช้าที่แบบว่ามันยังมี beat ที่เราสามารถที่จะโยกได้
ก็คือทำดนตรีใหม่
ใช่ฮะก็คือเพลงทุกเพลงที่ในคอนเสิร์ตนี้ทำดนตรีใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเราเก็บ
อืมทำดนใช่ทำดนตรีใหม่
keep ความเป็น original ความเซ็กซี่ของเพลงไว้อะไรเงี้ยอย่างเพลงตินานี่ก็จะบ่งบอกได้
อ่า
ผมถึงบอกว่าแฟนนะครับคู่รักที่ไปดูเนี่ยถ้าผู้หญิงอยากรู้ว่าผู้ชายเราแฟนเราเนี่ยแมนจริงหรือเปล่า
ครับ
ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย
พี่เจคะแล้วเกิดแฟนลุกขึ้นเต้นเป็นเพื่อนผู้หญิงอะทำไงคะ
ก็สมมติไปเนี่ยเออที่รักเอาตั๋วนะครับนั่งงี้เอาไปห้องน้ำไหมจ๊ะหรือไปเอาไม่แบบพอเพลงตัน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 
แต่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 โอ๊ย
เนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
งั้นหนูถามพี่ก่อนถ้าพี่ไปดูคอนเสิร์ตพี่ติ๊
อ่ะ
อืม
พี่ไปกับปิ่นนะ
อ่ะ
แล้วพี่จะเต้นปะ
อ๋อ
อย่าอย่าอย่าล่ามปามนะล่ามปาม
หนูก็อยากรู้ไง
โอ้โห
พี่เต้นปะพี่เต้นปะ
เต้นประมาณ
พี่เต้นท่าไหนอะ
พี่ก็เต้นโยกเนี่ยโยกเบาๆ
พี่เขาก็เต้นเก็บๆนิดนึงดี
อ่าเต้นแบบก็ชุดแรกพี่ไม่เห็นชุดแรกพี่ก็เต้นท่ามอริสเค
เราจะสองไปท่าไหนเราไม่รู้ออกไปสุดตัวเลยทีเดียวนะคะ
เต็มที่อยากให้วันนั้นเต็มที่นะจริงๆคอนเสิร์ตบนเวทีเป็นเจตินาแต่ว่ามันไม่ใช่แค่เจตินาบนเวทีคอนเสิร์ตอยากให้ข้างล่างเนี่ยทุกคนเป็นเจทุกคนเป็นตินา
ค่ะ
ใช
โอ้โห
่
พี่คะถ้าอย่างนั้นเอกคงอยากเป็นใครคะ
ก็เป็นพี่เจก่อนแล้วก็เป็นพี่ตินาอีกทีหนึ่ง
อืมใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วใครเต้นก็เต้นตามหมดใช่ไหมพี่
อืมใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วเท่านั้น ถ้าเป็นเจเป็นตินาอุ้ย
โอ้โห
เกือบ
เฮ้ยมันจะมา
เกือบพริสวาส
ต่อ
ของแรง
เกือบเกือบพริสวาสออกไปถ้าเป็นพี่เจพี่ตินาเนี่ยก็ต้องมีการเต้น
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องมีท่าเต้นค่ะไอ้ใจขุดท่าเต้นคงเต้นถึงตีห้านะคะเพราะฉะนั้นขอสักท่าได้ไหมคะพี่ติ
สบาย
ก็ถ้าแบบง่ายๆก็อย่างเพลงพูดอีกทีก็แบบว่าพูดอีกทีอย่างเงี้ย
ครับ โอ้
อ่าเพลงนี้ชอบ
มันต้องมีจังหวะที่จับและถูกนะคะอย่าเข้าเร็วเกินไป
อ้าว
อ่ะ นั่นละท่าของ เอ้ย
พอเต้นปุ๊บเซ็กซี่เลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมรู้ เฮ้ยนึกอะไรออกแล้ว
อะไรพี่เจ อะไรพี่เจ
เห็นภาพนี้คุณผู้ชม
ทำไมฮะ
ผมเหมือนตินาชุดที่แล้วเลย
ตายแล้วขาดแค่แสกดำเองอะพี่คะขาดแค่แสกดำเองอะ
เนี่ย ทำไมไม่ให้แต่งหน้าแบบพี่ตีชุดที่แล้วไปเลย
นี่ นี่เป็นนี่เป็นตัวอย่างที่คนจะไปดูคอนเสิร์ตนะ
สงสารพี่ตีอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นตัวอย่างให้มีความสนุกกันแบบนี้
เออถูก
เนี่ย
ให้เป็นความสนุก
แต่ว่าท่ามันต้องจำไม่ได้จริงๆนะมันต้องมีท่าหลายๆท่ามากเลยนะ
เออ เออ
พี่ติ๊มีท่านี้แล้วอย่างพี่เจขอสักท่าได้ปะ
มีเพลงอะไรล่ะเพลงอะไรเปิดมาสิ
เออ นี่ พริ้วมากอ่ะ
แต่เต้นไม่ได้นะ
เต้นไม่ได้เห็นไหม
เอกเอกเต้นไม่ได้เลยทันที เอกเต้นไม่ได้เลยทันทีเลย
คือถ้าลักษณะเต้นแล้วฝืน เต้นแล้วฝืน
ดูไม่เป็นตัวเอง
ไม่เป็นตัวของตัวเอง
ไม่ได้เลย
พี่ช่วยด้วย
เสียเสียสเต็ปมากเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยเขาเล่นเขาเล่นเปิดเผยกันอย่างนี้แล้วเหรอ
เปล่าค่ะพี่หนูก็พูด
อ๋อยังเหรอ
มก
ไปเรื่อยๆอะค่ะโมก
อ๋อโมกโมกโมกโทษครับโทษ
ถูก
โมกโอเคสำหรับ
ครับโทษครับ
The Beat Concert ครั้งนี้นะคะเราก็
บายธนชาติ
ค่ะเราจะมีการจองบัตรเกิดขึ้นสำหรับสมาชิกแกรมมี่การ์ดก็จะเป็นวันที่เจ็ดแต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะก็ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกแกรมมี่การ์ดก็วันที่แปดก็
อืม
ก็คือพรุ่งนี้ของ
จองได้
Grammy Card
ใช่แล้ว
so the next day is for the public.
เย่เย่เย่
Thai Ticket Master
Thai Ticket Master or Thai Ticket Master
บัตรราคาเท่าไหร่ เย้ยไปเก็บให้มันยุ่ง
Thai Ticket Master
ทำให้มันยากทำไมบัตรราคาเท่าไหร่
ไทยทิคเก็ต มาสเตอร์บัตรราคา
How much?
สองพัน บาท พันห้า
พันห้า
ทำไปได้
พันสองแปดร้อย
แล้วดูท่าเขาดิ
and ห้าร้อย
พี่อะไรเข้าสิง
ถูก พี่นะพี่นะปล่อยให้เป็นหน้าที่พวกผมเถอะแล้วพี่เก๊กๆไว้เป็นห้องเต้ไว้เป็นห้องเต้ไว้
เออพี่พี่นั่งเจ๊พี่นั่งเชิดเชิดเลิศไว้เชิดเชิด
นี่คอนเสิร์ตวันเท่าไหร่
พี่พี่อย่าหลุดเลย
เชิด
วันที่ยี่สิบเก
วันที่
ไม่ทัน
พี่พี่
้า
แล้วห้ามไม่ทันแล้วพี่เจค่ะหนูว่าปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมขอร้องอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาขายใหม่ขายใหม่เอาใหม่
เอาขอขอจริงเอาใหม่วันวันที่
พี่นาแบบเอาเซ็กซี่ที่สุดเลย
วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะที่ Impact Arena
ดี
โอ้ชีทำไปได้ ชีทำไปแล้ว
คุณพี่ครับ
อะไรคะคุณน้อง
ตอนนี้นะครับมีสองสายเข้ามารออยู่ว่าจะมาร้องเพลงของคุณพี่ทั้งสองนะครับ
อ้าวเหรอ
ขอ jingle ครับ น้องมิ้นสวัสดีครับ น้องมิ้นครับ
ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะมิ้นค่ะเพราะร้องเพลงอะไรดีคะ
พลิกล็อกค่ะ
แอนหรือมิ้น
แอน
ไม่ชื่ออะไรชื่ออะไร
แอร์ค่ะ
แอนโอเค
น้องแอนแบบนี้เฮ้ยอ่ะร้องเลยค่ะหนูคะ
พลิกล็อกกันนะ
ไปครับ
ยัง
เอายัง
ไม่มา
เอา
เฮ้ยนี่นี่เขาออก step เอียดมากเลยอ่ะชอบเลย
คนจะมีคอนเสิร์ตว่าอ่ะขอดนตรี
โอเค
Hello Moto.
สุดท้ายไม่มีอะไรสักอย่าง
รักกันนะดู ถล่มทลายพลิกล็อกกันมากมายบาดเธอกระเป๋าพลิกล็อกกันอย่างนี้ฉันเสียเธอเต็มเป่า จะให้ฉันนั้นเอาคืนที่ใคร ดู กันมากมาย
น้องยังไม่หยุดร้องเลย
น้องน้อง
สายหนึ่ง
น้องแอร์พอละพอละพอ
น้องมิน
สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ
มินจ๋า
ฮัลโหลมิ้นค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วน้องจะร้องเพลงไหวไหมคะ
เพลงกองไว้ค่ะ
ไม่ได้ถามว่าร้องเพลงไหนเลยแต่ได้เลยค่ะน้องเต็มที่เลยอ่ะ
อือหือ แอบโทรศัพท์กันเนี่ย
หนีแม่ไงคะพี่
อ๋ออ๋อ
หนีแม่มาทำไมครับ
Hello Moto.
อยากจะลืมหน้าเธอ
เก็บเอาคำว่าเสียใจ กองไว้ตรงนั้น เพราะมัน ไม่มีค่าอันใดไปอยู่ที่ไหน มา เมื่อฉันไม่มีใครเธอไป ไหน ไป ไหนที่ผ่านมา ที่เธอมองผ่านที่ผ่านมา ไม่เคยต้องการ และมันก็นาน นานจนสายเกินไป
น้องคุณจะได้รับรางวัลการที่ร้องได้อึดและทนที่สุดนะคะ
ถูก
นี่ร้องทั้งท่อนเลยทีเดียวนะ ถึงขั้นกรรมการงงไปเลยนะคะเนี่ย
กรรมการบอกพอแล้ว
อ่ะ
หนูร้องได้อารมณ์มาก
เชียร์ใครเชียร์ใครก็กด เอ็ม เว้นวรรคตามด้วยหนึ่งน้องแอร์นะครับแล้วก็สองมินส่งมาที่ สี่แปดศูนย์สองหกหกนั่นเอง
สายหนึ่งคือคนที่ร้องเพลงพี่ติสายสองคนที่ร้องเพลงพี่เจนะคะที่ร้องอยู่คนเดียวค่ะ
ครับ อ่า
โอเคนะคะ
ทิ้งท้ายฝากถึงคอนเสิร์ต The Beat Concert ครับ
อ่าเชิญครับ
พี่
ค่ะ
เชิญครับ
ติ๊กก่อนเลยครับ
ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะหวังว่าเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะคะคงจะไปร่วมสนุกกับพวกเรานะคะอย่างเต็มที่นะคะถือว่าเป็นวันปล่อยผีแล้วกันอ้าว
อุ้ย
อ้าวไม่ใช่
พี่อย่าหันไปนางเอกสิคะ พี่อย่าหันไปทางเอกค่ะพี่หันมาทางแถวนี้ก็ได้
พี่ไม่ต้องกลัวเอกไปแน่นอน
ถือว่า
อ่าอ่าอ่า
ถือว่าวันนั้นเนี่ยเรามาสนุกกันอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็มาช่วยเราร้องเพลงมาช่วยกันเต้นรำเปลี่ยน Impact ให้เป็นเทคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ขนลุกเลยทีเดียว ซึ่งวันนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากวางระเบิดกระเทยก็แน่นอนค่ะ อะไรคะพูดเล่น
ไม่ดีนะครับอ้อม
พูดเล่นหมายถึงว่าใครทำร้ายกระเทยนี่ไปหมดเลยทีเดียว
บัตรเนี่ยพรุ่งนี้สำหรับกรรมิการนะครับวันเสาร์ให้มาไทยทิ
ค่ะ
อ่าใช
เก็ตมาสเตอร์ให้รีบๆกันไม่อ่ยากให้มีปัญหาแล้วเดี๋ยวอดแล้วมาอะไรเงี้ยแล้วบรรดาญาติที่โทรมาตอนนี้อยากโทรโทรไปที่อื่นคือไม่รับมาจองบัตรที่เราศิลปินหรือนักร้องที่ขึ้นคอนเสิร์ตไม่ควรมาปวดหัวเรื่องบัตรเพราะครั้งที่
อ๋อ ไม่ไม่เอาแล้ว
อืม
แล้ว Return of J นี่ลบเลยติดลบชักเงินเข้าตัวเอง
อ๋อ
จองแต่ไม่จ่ายเงิน
ช่วยไปจองที่อื่นนะฮะ
ถูก
ผลักภาระกันเลยดีกว่า
นะฮะ อะไรเลยแล้วอยากให้บรรยากาศวันงานวันนั้นนะฮะใครมีบัตรอะไรแล้วไปเจอกันอยากให้เป็นอย่าลืมนะให้เป็นนายตินาให้เป็นนางตินาให้เป็นนายเจเป็นนางเจกันเยอะ
ไปที่ไทยทิเก็ต
โอ้
เต็มที่เลย
เต็มที่กันไป
ขอให้
เต็มที่
เลย
ทุกคนเต็มที่แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนนะคะ
เลย
ซ้อมแบบเต็มที่แล้วก็มีความสุขก็
ๆได้ครับ
ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเราเจอกันนะคะ
ได้ครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ และนี่คือเสื้อของฝากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ
และนี่คือสองศิลปินจาก
ะ
The Beat Concert by ธนชาตินั่นเองนะครับเอาละครับนี่คืออีกหนึ่งเพลงที่ยุคเดียวกันเลยนะคุณ
เพลงอะไรอ่ะ
เอ็ม วี ของควักหัวใจนะซึ่งตอนนี้ใช้เป็นซาวด์แทร็กแก๊งชะนีกับอีแอบแล้ว
เอาหัวใจเพลงใคร อืม
ควักหัวใจไม่รู้จักเหรอ
ควักหัวใจออกมา
ตื้อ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 โอ้ยรุ่นเดียวกันกูไม่เคยรู้จักเลยอะ
เอก เอกเอกทันหมดเลยเหรอยะ
ทันหมดเลยควักหัวใจ
อะไรยะหล่อนทันหมดทุกอันเลยอ่ะ
ก็ตื่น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 
ให้อยู่กับเธอละกัน อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องหวานให้เธอเลี้ยง